Fortuner ปี ศูนย์เก้า ที อาร์ ดี ยักษ์แท้นะครับ สีสันรอบตัวสวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ ตามสภาพตามการใช้งาน จัดทรงใส่แม็กมาให้เรียบร้อย ยางยังดีนะครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษี หกเจ็ด มีประกันชั้นสามให้ด้วยนะครับ รถเจ้าของเก่าทำไว้ รอบตัวสวยเงางามเลยครับ ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปขัดสีหน่อยน่าจะหล่อ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดครับ เบาะหน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันบวก cruise control จอสองดินนะครับ เกียร์โฟร์ เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ เบาะหลังกว้างขวางนั่งได้สบายครับ ระบบแอร์ราวครับ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะครับ ทรงหล่อๆเลยครับ ได้สีขาวด้วย ประมาณนี้เลย รอบตัว กุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ กุญแจสำรองมีให้สองชุดนะครับ นี่ครับ เบาะหน้าปรับไฟฟ้า ตาเครื่องชมครับ ติดแล้วครับ ทีเดียวนิ่มๆเงียบๆ เลขไมล์สองแสนสองนะครับ ระบบแอร์ออโต้นะครับข้างหน้า กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องถอยมีให้ครบหมด เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะครับ ไม่มีไอ ไม่มีพ่น เดี๋ยวเปิดให้ชม เครื่องเดินนิ่มเดินเรียบนะครับ ไม่มีไอนะครับ รถอยู่นนทบุรีไซน้อยนะครับ สนใจจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย